ที่ญี่ปุ่นนะมีชายคนหนึ่ง อยากจะปรับปรุงบ้าน ก็อยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว วันหนึ่งก็ให้ช่างเนี่ยมา มารื้อฝา ที่ทำอะไรหลายอย่างนะแต่ว่า ไอ้ฝานี้ก็เก่ามากก็รื้อฝา พอรื้อฝาออกหมดเนี่ยปรากฏว่าเจอ ตุ๊กแกตัวหนึ่ง มันติดอยู่บนเสา ที่มันติดอยู่บนเสาเพราะว่ามีตะปูเนี่ยตอกหางมันเอาไว้ ตุ๊กแกตัวนี้มีชีวิตอยู่ ก็แปลกใจว่ามันไปอยู่ตรงนั้นยังไง อยู่ได้นานเท่าไหร่แล้ว แล้วเขาก็จำได้ว่า ไอ้ฝา บ้าน ที่เขารื้อเนี่ย ซ่อมครั้งสุดท้ายก็สิบปีที่แล้ว นะ มันเป็นฝาไม้นะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่บ้านไม้ แล้วก็เมื่อหลังจากซ่อมแล้วนี่ก็ไม่ได้มีการรื้อฝาอีกเลย จนกระทั่งสิบปีผ่านไป ถ้า ตุ๊กแกตัวนี้ถูกตอก ติดเสานี้ก็แสดงว่า มันถูกตอกครั้งแรกเนี่ย ก็เมื่อสิบปีที่แล้วตอนที่รื้อฝา อาจจะเป็นเพราะว่า ช่างเนี่ย ไม่เห็นมันหรือว่าแกล้งมันก็ได้ นะเอาตะปูเนี่ยตอกหางมันเอาไว้ ก็มีคำถามว่ามันอยู่ได้ไงต้องสิบปีทั้งที่มันไปไหนมาไหนไม่ได้ ถ้าเป็น ตุ๊กแกตัวนึงอาจจะตายไปแล้ว เพราะว่าไม่มีอาหารกิน แต่นี่มันอยู่ได้กันตั้งสิบปีตรงนั้นน่ะ เขาก็เลยสังเกตนะ แล้วตอน เย็นๆนี่ก็เห็นตุ๊กแกตัวหนึ่งเนี่ย มา มาหาตุ๊กแกตัวเนี้ย แล้วก็เอาอาหารมาป้อนให้ แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ตุ๊กแกตัวที่ถูกตอกหางเนี่ย ที่ไม่ตายแล้วก็อยู่ตรงนั้นมาเป็นสิบปีเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อน หรืออาจจะมีคู่เนี่ย เอาอาหารมา เลี้ยงมัน อันนี้มันก็แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะระหว่างตุ๊กแก จะเป็นระหว่างเพื่อนหรือระหว่างคู่ครองก็ตาม มันก็แสดงว่าเนี่ยตุ๊กแกเนี่ยมันก็ มีน้ำใจนะ เวลาเห็นตัวอื่นเนี่ยเดือดร้อนนี่ก็ ไม่ปล่อยปละละเลยก็ช่วยเหลือ นี่ทำให้นึกถึงเรื่องราวของ ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันคนหนึ่งนะชื่อมาร์กาเร็ต มีด เสียชีวิตไปแล้วเมื่อเกือบห้าสิบปีที่แล้วเป็นนักมนุษยมนุษยวิทยาที่มีชื่อเสียงมาก แก ศึกษาเรื่องราวหรืออารยธรรมของมนุษย์เนี่ยจาก ซาก นะ ซากดึกดำบรรพ์ก็ไม่ถึงกับดึกดำบรรพ์นะก็หลายพันปีซากเมือง รวมทั้ง ซากชุมชน แล้วก็กระดูกหรือ โครงกระดูกของมนุษย์สมัยก่อน มีความรู้เยอะ ทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบัน มีคราวหนึ่งก็มีนักศึกษาถามมาร์กาเร็ต มีดว่า ในทัศนะอาจารย์เนี่ยอะไรคือสัญญาณแรกสุด ของอารยธรรมมนุษย์ แทนที่แกตอบว่า ภาษา ศาสนาหรือว่า ความเป็นเมือง แกก็ตอบว่า กระดูกต้นขาที่ได้รับการสมานให้ติดกัน นักศึกษาสงสัยทำไมอ่ะ ทำไมอาจารย์ถึงบอกอย่างนั้นอาจารย์ก็บอกว่า สัตว์โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่ากระดูกต้นขามันหักนี่นะ มันก็หาอาหารไม่ได้ และมันก็ช่วยตัวไม่ได้สัตว์เนี่ย ถ้าหาว่ากระดูกต้นขา หักเนี่ย ไม่นานก็ตายเพราะถูกสัตว์อื่นฆ่าเอาไปเป็นอาหาร แต่การที่มนุษย์ เจ้าของกระดูกเนี่ย แม้ว่ากระดูกต้นขาจะหักเนี่ยแต่ว่าสมานแสดงว่า มีคนคอยช่วยเหลือ ช่วยเหลือทั้งให้อาหาร ขณะที่ยังไปหาอาหารไม่ได้ไปล่าสัตว์ไม่ได้ แล้วก็ช่วยเหลือป้องกันสัตว์ร้ายไม่ให้มากัดกิน เจ้าของกระดูกนั้นด้วย อันนี้มาแสดงถึงอะไรถึงแสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความสามัคคีความร่วมมือความมีน้ำใจ นะ ซึ่งถ้าเอาสองเรื่องมาผนวกกันก็ มันก็เห็นแล้วนะว่าไม่ว่าสัตว์อย่างตุ๊กแกหรือคนเนี่ยมันก็มีน้ำใจ นะ เพียงแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยอาจจะประเสริฐกว่าตรงที่ว่าเราไม่ได้มีน้ำใจเฉพาะคนใกล้ หรือพวกเดียวกันไม่ว่าจะเป็น หมู่บ้านเดียวกันครอบครัวเดียวกัน หรือต่อไปก็ศาสนาเดียวกัน เมืองเดียวกันประเทศเดียวกัน ภาษาเดียวกันมนุษย์เรานี่สามารถจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไปอย่างกว้างขวาง แม้คนละศาสนาแม้คนละภาษาแม้คนละประเทศ นะก็มีความเอื้อเฟื้อกันได้ อันนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเหนือกว่าสัตว์นะสัตว์นี่ก็อาจจะมีความเอื้อเฟื้ออย่างตุ๊กแก แต่ว่า ก็เป็นความเอื้อเฟื้อในหมู่คนใกล้ชิดเท่านั้นแหละ อันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจที่ดีนะ แต่ว่าพูดแค่นี้ยังไม่จบนะต้องพูดต่อไปนะว่า ไอ้เรื่องตุ๊กแกเนี่ย ก็มีคน แย้งว่า มันเป็นเรื่องที่เล่า สืบต่อกันมา แต่ไม่ใช่เรื่องจริง เพราะหนึ่งเนี่ยตุ๊กแกเนี่ยมันอยู่ได้ไม่เกินเจ็ดปีอยู่แล้ว นะตุ๊กแกในเรื่องนี้อยู่ต้องเป็นสิบปีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้สองตุ๊กแกนี่ มันต้องมีน้ำ ถึงจะอยู่ได้ ถ้ามีแต่ข้าวมีแต่อาหารเดียวอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องตุ๊กแกนี่ก็ไม่มีที่มาก็แปลว่าเป็นเรื่องที่ ปรุงแต่งขึ้นมา แล้วก็เล่าสืบต่อกันมาจนเหมือนเป็นเรื่องจริง มีรูปถ่ายด้วยนะ แต่สงสัยใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมา เรื่องที่สองในเรื่องมาร์กาเร็ตมีดนี่เขาก็มีคนไปสืบค้นมาเพราะว่า มาร์กาเร็ตมีดเนี่ยไม่เคยพูดอย่างนั้น นะ ก็แปลว่าเป็นเรื่องที่ สร้างขึ้นมาเองเขาก็สืบสาวสืบสาวไปหาต้นตอนะก็ ไปพบต้นตอ จากหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งคนเขียนก็ไม่ได้พูดชัดนะว่า มาร์กาเร็ตมีดตอบแบบนั้น ก็เป็นอันว่า ทั้งสองเรื่องเนี่ยแม้จะดูดีนะ แต่ไม่ใช่เรื่องจริง นะ แต่ถึงแม้ไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยสาระของทั้งสองเรื่องนี้มันก็ เถียงได้ยากนะเพราะว่าสัตว์นี่มันก็มีความเอื้อเฟื้อกันจริง นะจากคลิปจากวิดีโอที่เราเห็นมากมายจากเรื่องเราเรื่องเล่า นะ งั้นความเอื้อเฟื้อที่สัตว์มีต่อกันนี่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เกิดจากความจริง คนที่สังเกต ลิงชิมแปนซีก็เห็นนะมันช่วย ลิงด้วยกัน เวลามีบาดแผลก็ช่วยเอาอาหารมาให้ นะ หรือว่าที่บางคนก็เห็นตุ๊กแกเนี่ยไปช่วยเพื่อนที่กำลังถูกงูกัด งูมันรัดตุ๊กแกจนจะตายอยู่แล้วมีตุ๊กแกตัวหนึ่ง บินเออเรียกปลายปีนขึ้นไป เพื่อไปกัดหางไปกัดตัวตุ๊กไปไปกัดตัว งูเพื่อให้ปล่อย เพื่อให้คลาย นะ คลายการรัดเพื่อนของมัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เห็นกันอยู่ หลวงพ่อคำเขียนเคยเห็นนะ ว่า กระรอกเนี่ยไป ไปสู้กับงูที่กำลัง กำลังรัด เพื่อนของมันเพื่อนมันคือเป็นหนูตัวหนึ่ง นะ กระรอกนี่ยอมเสี่ยงชีวิตเนี่ยเพื่อช่วยหนู เพราะนั้นเนี่ยเรื่องตุ๊กแก ที่ช่วยกันเองเนี่ยนานสิบปีนี่แม้มันจะเป็นเรื่องแต่งนะแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ขัดกับธรรมชาติความจริง แล้วก็เรื่องของมาร์กาเร็ตมีดเนี่ยมันก็ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีที่มามีการปรุงแต่งเฟกขึ้นมาก็มีก็ได้ แต่ว่า มันก็เป็นเครื่องย้ำนะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความเอื้อเฟื้อกัน เรื่องพวกนี้เนี่ย นะ แม้มันจะไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันก็เตือนใจเราได้ดีนะเหมือนกับนิทานอีสปไม่ใช่เรื่องจริงแต่ก็เป็น คติสอนใจเราได้มาก และที่สำคัญอย่างหนึ่งนะเมื่อรู้ว่าเป็นความมันเป็นของไม่จริงและเป็นเรื่องปรุงแต่ง เราก็ให้ยอมรับซะ เพราะบางทีเรื่องที่มันดู สวยงามทำให้เรารู้สึกฟีลกู๊ดเนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ เมื่อรู้เมื่อเรารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเราก็ยอมรับ และเตือนใจเราว่า โลกมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราปรารถนาเสมอไป สิ่งที่เราอยากเห็น นะ อยากได้ยิน บางทีมันก็ไม่ใช่ความจริงเราก็ยอมรับความจริงนั้นได้ นะเพราะว่าโลกมันเป็นอย่างนี้แหละ เราต้องเจอกับสิ่งที่ ไม่ถูกใจเราและสิ่งที่ถูกใจเราบางทีมันก็ ของชั่วคราวหรือไม่ใช่ความจริง ก็ต้องยอมรับความจริงเมื่อคนมาบอกเราว่าเนี่ยเรา คุณถูกหวยนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะได้เงินยี่สิบล้านดีใจมากเลย แต่เรามารู้ว่าเพื่อนมาหลอกเรา เราก็ยอมรับได้เราไม่ฟูมฟาย นะเพราะว่า โลกมันเป็นอย่างนี้แหละ นะมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราปรารถนาเสมอไป นะ ข้อสำคัญก็คือยอมรับความจริงแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ อย่างเป็นปกติสุข อ่ะเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาและ
ตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่
จันโท
วันนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ
มานิ
โชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี
สัพพิ
ปิติโยวิวัชชันตุอันตรายทั้งปวงจงบำราไป
สัพ
ปโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย
มาเต
ภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน
สุขี
อายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุ
อาภิวาทนา
สีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ขอสี่ประการ
คืออายุวันนาสุขาภระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ
มีปกติอ่อนน้
ต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
พระราชา
ตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน
สัทธา
พุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า
สัทธา
ธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม
สัทธา
สังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์
สัทธาโสติ
ภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิตาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามาทายนามันธนายนาวิภูสนายะ
ยาว
เทวาอิมาสกายาสัจจิยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุกาหายา
อิติโกระ
นันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังนอุปาเทสามิ
ยะ
ตราจเมภวิสติอนาวาจตาจภาสุวิหารโรจาติ